สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ ที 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 การช่าง ฝากกดติดตามและกดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้ว่าเบิ่ง L สามสี่ ปันหน้าครับ โคกน้องหน้าโมเดล โอ้ย ของแท้แล้วพี่น้องเลย เนี่ยครับเพื่อนว่าซอปากอะ โอ้ยคักบ่พี่น้องบ่แม่นลงสีบาทนี่ฮะมันนี่ คุณน่ะเว้ยรวมคักพี่น้องเอ้ย นู้นจะได้ถอดเกือบยางพี่น้องเอ้ยเว้ยของแท้หลาย คุณน่ะเว้ยพี่น้องเว้ยรวมคักรวม โอ้ย เว้ย หาเทียบลงมาได้พี่น้องไอ้แต่สามสี่ ปากกาลงพี่น้องเอ้ยพุ่นสี่เจ็ดอยู่พุ่นเนี่ยเห็นว่าพี่น้อง พุ่น สี่เจ็ดพุ่นพุ่นอยู่พุ่น กินเนาะเนาะพี่น้องเอ้ย สบายพี่น้องซ้ำมีละ ซากันไป หน่อยไรก็จะมาโอ้ยพุ่นนะพี่น้องโอ้ย ว่าโอ้ย คักไร เล่นอ้อมเอาพี่น้อง เหมือนกัน เดี๋ยวแต่ ปันไปปันมันเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะครับ ที่ที่การช่าง ลมกลางปันกินเขากลาง ไม่ได้ปันออก สีลมสีปันไหนกับปันให้เพิ่นคือเรา คนบ้านเจ้าของคนน่ะ จมเครื่องข้าน สบายซ้ำนี่ว้าไปได้เสยพี่น้อง รถแรงเนาะ ขอบคุณสอสันติ ขอบคุณสอสันติ พ่อ ซิ่ง ฝากกดติดตามและ กดกริ่งด้วยนะครับ ทีทีการช่าง มาเบิ่งกันเด้อพี่น้องสิได้ว่าช็อตเด็ด บ่ได้ดอกช็อตเด็ดปีนี้พี่น้องเอ้ย บ่ได้ถ่ายให้ฟังบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง ตัวแรงครับพี่น้องตัวแรง ได้สบายมากเลยโอ้ยสบายว่าเป็นยังสบายเสย สบายพี่น้องสบาย นั่งแน่ก็ขอโทษขออภัยด้วยครับพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจังไหนเนาะแล้วทำมันเก่าเมื่อใหม่คือเพิ่น โอ้ดับซ้ำพี่น้องเอ้ยรถแดง โอ้ยพี่น้องเอ้ยของแท้บ่บาดดีเจ้า มันเป็นคักได้ซอสเด็ดซ้ำพี่น้องเอ้ยโอ้ย เอาเบอร์เอาขึ้นได้วะตัวเจ้าของ ไปแล้วพี่น้องไปแล้วไปมึงถอยถอยถอย ถอยถอย